มามาต่อนะครับใน อี พี สิบเจ็ด แล้วนะครับ กับการพาผู้สาวไปล่า แอร์ดรอป นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาอัปเดตค่อนข้างดึกนิดนึงนะครับพอดีวันนี้เราทำอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ผมเพิ่งพักผ่อนเนาะก็ อย่างที่เพื่อนๆเห็นในหน้าจอตอนนี้นะครับ วันนี้เรามีการเอาเงินมาเล่นแร่แปรธาตุนะครับ ก็คือการไปซื้อเหรียญมีมนะ ก็ตอนเนี้ยนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นก็คือผมซื้อจากตรงหลุมตรงนี้นะครับ ผมมาขายตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราปิด position ไปหมดแล้วนะครับ นี่เปิดให้เพื่อนๆดูนะ อืมอาจจะไม่ใช่จุดที่ดีที่สุดนะ แต่เราก็ได้กำไรนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่า อ่า วันนี้นะครับเราใช้ต้นทุนเพียงร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วเราก็เอามาปั้นได้เงินประมาณร้อยอ่าหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นกว่าๆนะครับ อ่าเดี๋ยวมาเริ่มต้นกันที่ อ่าไปทำนะครับ ก็วันนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราเข้ามาเล่นแพลตฟอร์มนี้นะครับ ก็มันจะเป็นเว็บ yolo Game นะครับ เพื่อนๆ ถ้าคนไหนสนใจก็ลองมาเล่นได้นะครับ แต่ว่าต้องบอกว่ามันเป็นการพนันนะครับ อ่ามันจะมีทั้งการพนันและในส่วนที่เราควบคุมได้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นการ predict เนาะเป็นการทำนายกราฟ Ethereum นะครับ ในส่วนนี้ก็แนะนำให้เพื่อนๆเล่นดีกว่านะฮะถ้าถ้าไปตรงตรงที่แบบเป็นลักษณะของการสุ่มหัวก้อยอะไรเงี้ยอย่าอย่าไปเล่นนะครับ อ่ะแต่ตอนแรกนะครับเรามีทั้งหมดหนึ่ง หนึ่งร้อยกว่าบาทนะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะ เรามาถึงเราไม่สามารถเล่นโหมดอันนี้ได้ โหมดในการทำนายราคานะครับ อันนี้คือโหมดในการทำนายราคานะ นี่นะ มันจะเป็นทำนาย Ethereum นะครับ หนึ่งนาทีนะครับ ก็จะทำนายว่าราคามันจะขึ้นหรือมันจะลงหลังจากเนี้ยหนึ่งนาทีเนี่ยนะครับ มันจะเนี่ย แต่ว่านะครับ ที่เนี่ยมันต้องเล่นขั้นต่ำนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง Ethereum ก็จะประมาณ แปดร้อยห้าสิบ เนาะต่อหนึ่งไม้นะครับ ในการทำนาย ทีนี้เรามีตังค์แค่ร้อยกว่าบาทนะ เราไม่สามารถเล่นได้ใช่ไหมเราก็เลยเอามาวัดใจนะครับ นะครับ เราออกมาเล่นการพนันอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือ เราจะให้มันสุ่มนะครับ ตัวเลขออกมา โดยที่เราเอาเปอร์เซ็นต์ของเราอ่ะห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ว่ามันจะเลขมันจะมันจะมันจะสุ่มออกมาแล้วระหว่างศูนย์ถึงร้อยนะครับ ทีนี้เราเราก็จะให้มันเลือกว่ามันมันต่ำกว่าห้าสิบนะครับ ถ้ามันออกต่ำกว่าห้าสิบเนี่ยเราจะได้ตังค์แล้วเราจะได้แบบ ทบหนึ่งเท่าเลยนะครับ อย่างสมมุติเราใส่ใส่ไปหนึ่งร้อยก็จะกลายเป็นสองร้อยอย่างเงี้ยนะฮะทีนี้เราเล่นนะแล้วเราโชคดีนะครับ ก็คือ เราเล่นจนร้อยกว่าบาทเนี่ยมันขึ้นมานะครับ มากกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง Ethereum นะ ก็คือมากกว่า แปดร้อยห้าสิบอะนะ ก็เราถูกนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นเราก็มาเล่นโหมดนี้นะครับ Moon Moon and Doom ตรงนี้นะ ก็ในส่วนนี้เราได้กำไรนะครับ นี่นะ เราได้กำไรนะ ก็โชคดีนะครับ ตรงที่อันนี้เล่นเอาดูเฉพาะรอบที่คุณเข้าร่วมนะครับ ก็จะมีทั้งเสียเนาะ เราเล่นทีละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ขั้นต่ำมันเลยนะ เนี่ย แล้วก็จะมีตรงที่เราได้รัวๆนะครับ มันจะมีรัวๆเลย เนี่ยเห็นไหมอันนี้จะสลับได้เสียได้เสียได้เสีย แต่ตรงที่เราได้รัวๆเนี่ยมันจะแบบ นี่นะ แถวๆเนี้ยอ่าเนี่ยเนี่ยนะ ตรงเนี้ยตึ้งตรงเนี้ยกี่ไม้ไม่รู้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบไม้นะครับสิบไม้ติด ก็ของวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะเนี่ยเห็นไหมของวันนี้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วเบ็ดเสร็จเนี่ยหลังจากที่เราเล่นไปเนี่ย เงินหนึ่งร้อยกว่าบาทเนี่ยมันงอกขึ้นมาเป็น ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ก็เราก็เลยแบ่งเป็นสองก้อนนะครับ ก้อนหนึ่งเราเอาไปเก็บใน Exchange เลยนะครับ ก็เก็บไว้แค่ร้อยดอลนะครับใน Exchange ก็คือในพอร์ต ส่วนอีกร้อยหนึ่งเราเอาไปเล่นแร่แปรธาตุก็คือเราเอาไป ซื้อเหรียญมีมนะครับ ซื้อเหรียญมีม ซึ่งตัวแรกที่เราซื้อนะครับ ก็คือหมูด้วงเนาะวันนี้ อ่าช่วงนี้กระแสเทรนด์ น้อง moodeng มาแรงนะครับ อันนี้เป็นหมูด้วงนะ เป็นหลานของ moodeng นะครับ ก็เราซื้อตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปทยอยขายข้างบนนะครับ ก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้จุดสวยที่ดีที่สุดนะครับ แต่เราได้กำไรนะ ในส่วนเนี้ยเราเอาเงินเข้ามาแค่เจ็ดสิบแปดดอลลาร์นะครับ เราซื้อแค่เจ็ดสิบแปดดอลลาร์ตรงตรงนี้นะ แล้วเราก็ไปขายสามไม้นะครับ นี่สุดท้ายแล้วเราได้กำไรมาสองร้อยหกสิบดอล นะครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเขียวซูนะ โอ้ ราคาขึ้นไปแล้วนะครับ ผมขายหมูเรียบร้อยนะ ก็ ผมซื้อตรงนี้นะครับ ซื้อตรงนี้แล้วเรามาขายตรงนี้นะครับ โอ้โห ถ้าผมไม่ขายนะ ป่านนี้กำไรยับเลยเนี่ย อ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราเอาเข้ามาตรงนี้เขียวซูหนึ่งร้อยสี่สิบสองดอล นะครับ เราขายไปได้สามร้อย สามร้อยสิบเอ็ดดอลเบ็ดเสร็จตรงนี้กำไรหนึ่งร้อยหกสิบเก้าดอลนะครับ เขียวซูเนี่ย โห แต่ต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ ถ้าเมื่อกี้ไม่ขายตรงนี้นะ โอ้พลาดเลย ถ้าไม่ขายตรงเนี้ยได้เท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวนะ my position ปาดหกร้อยดอลนะ โอ้โหกำไรสี่ร้อยดอล นะครับ ไม่เป็นไรครับ เราขายหมูนะครับ สุดท้ายแล้วเราก็ได้กำไรอยู่ดีนะครับ อืม นั่นแหละ ทีนี้เราก็เอามาเก็บนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เราจะเหลือเหรียญ เราจะเหลือเหรียญไว้นะครับสำหรับเล่นในอนาคตนะครับ อีก นะครับ ตรงนี้นะครับ เก้าสิบสาม ดอลลาร์นะครับ ตรงนี้นะ อ่า เดี๋ยวเราจะเก็บไว้นะครับ ไว้รอหาเหรียญมีมตัวใหม่นะครับ อันนี้เป็นต้นทุนที่เราเก็บไว้นะครับ เก้าสิบสาม ดอลลาร์ ส่วนที่เหลือนะครับ เราได้ทำการโอนเข้า Exchange นะครับ มารวมไว้ในนี้หมดเลยของพอร์ตน้องนะ อ่า นี่นะ เราจะปั้นเงิน ตอนนี้เห็นไหมเข้ามาแล้วมี หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับ หรือตีเป็นเงินก็วันนี้ โอ้โห ค่อนข้าง to the moon นะ เอา เอาเป็นเงินไทยนะครับ ที เอช บี นะครับ สามหมื่นหกพันสี่ร้อย เนาะ แล้วก็เหลือตรงนี้อีก สามพัน นะครับ เนาะ เนี่ย เหลือ เหลือในเนี่ย สามพัน ก็จะเป็นเท่าไหร่ สี่หมื่น นะครับ สี่หมื่น มี สี่หมื่น แล้วก็ อ่า สี่หมื่น แล้วก็จะมีในส่วนของ อ่า โอ เค เอ็กซ์ เนาะ ที่ เราไว้ใน wallet เว็บสามนะครับ ตรงนี้อีก เท่าไหร่อ่ะ สองร้อย ดอลก็จะประมาณ ประมาณ หกพัน เออ หกพัน เกือบ เจ็ดพัน นะครับ ตีว่า หกพันห้าร้อย แล้วกัน นะครับ หกพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นตอนนี้พอร์ตน้องนะครับ ก็มีอยู่ สี่หมื่นหกพัน ห้าร้อย นะครับ โดยประมาณ นะ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย ก็วันนี้เรามาอัปเดตประมาณนี้เนาะว่าเราเอาไปทำอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้พอร์ตก็โตขึ้นมาเนาะ ก็เป้าหมายเราอยู่ที่ หนึ่งล้านบาทนะ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาประมาณ สี่จุดห้า สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ได้ สี่หมื่นหกพัน ละ อ่ะ เดี๋ยวการเดินทางต่อไปเป็นยังไง เดี๋ยวรอติดตามนะ วันนี้เรามาอัปเดตประมาณนี้เนาะ วันนี้พอร์ตเพิ่มขึ้นแบบเบิ่มๆนะครับ